กีฬาคือจิตวิญญาณวัฒนธรรมคือความงามเราฝากฝังอนาคตให้สืบสานและสร้างสรรค์เพื่อให้กีฬาไทยและวัฒนธรรมไทยอยู่ยืนยาวอย่างยืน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 คอมเมนต์ KJ Comment
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา เมื่อพวกเขาได้เห็นว่าหนังไทยอย่างเรื่องหลานม่า มีผู้ชมเต็มโรงหนังในการเข้าฉายวันแรกที่ประเทศกัมพูชา กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อหนังไทยที่กำลังมาแรงในตอนนี้อย่างเรื่องหลานม่า ที่ก่อนหน้านี้ได้สร้างปรากฏการณ์ในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม และอีกหลายประเทศ ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้มาเข้าฉายวันแรกที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งทางเพจโรงหนังของกัมพูชาอย่างเมเจอร์ซินิเพล็กได้โชว์จำนวนที่นั่งในโรงหนังว่ามีผู้ชมเข้ามาเต็มโรงหนังเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้ชาวกัมพูชาที่ไม่ค่อยจะชอบประเทศไทยอยู่แล้ว จากหลายๆประเด็นมีความรู้สึกไม่พอใจต่อเรื่องนี้ และได้เข้ามาต่อว่าชาวกัมพูชาด้วยกันเองไปต่างๆ นานา เรามาฟังกันว่าชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า วัยรุ่นกัมพูชาสมัยนี้เป็นพวกที่ไม่มีสมอง คิดว่าการทำตามไทยแล้วทำให้พวกเขาดูรวยขึ้น มันเป็นเรื่องที่ผิด และกำลังถูกสื่อไทยล้างสมองอยู่ในตอนนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันตรงนี้ว่า พวกนี้ไม่ควรอยู่ในประเทศกัมพูชา พวกเราพยายามอย่างหนักในการต่อต้านหนังไทย ละครไทย วัฒนธรรมไทย และสินค้าไทย แต่พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้ชอบทำสิ่งโง่ๆอยู่เสมอ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อหนังไทยตรงนี้ว่า ฉันเป็นอีกคนนึงล่ะที่จะไม่ดูหนังเรื่องนี้ หนังไทยไม่ได้ทำดีไปกว่าหนังกัมพูชาเลย ดังนั้นถ้าฉันจะต้องเสียเงินเพื่อดูหนังสักเรื่องหนึ่งหรือซื้อสินค้าอะไรก็ตาม ฉันจะเลือกของกัมพูชา หรือไม่ก็ของจีน ซึ่งมันยังดีกว่าของไทย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันช่างน่าสมเพชจริงๆ ตอนนี้คนไทยกำลังหัวเราะคนกัมพูชาอยู่ พวกเขารู้ว่าวัยรุ่นกัมพูชาต่างพากันเข้าไปโรงหนัง เพื่อดูหนังไทยเรื่องนี้ ซึ่งมันก็ทำให้ฉันเจ็บใจ เพราะตลอดเวลาฉันต่อสู้กับคนไทยเหล่านี้อย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างตรงนี้ว่า ทุกคนจะโทษคนเหล่านี้อย่างเดียวไม่ได้ เพราะรสนิยมของเรามันไม่เหมือนกัน เงินใครก็เงินมัน เราไม่สามารถบังคับใจกันได้ ใครชอบดูก็ดูไป ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปบังคับคนอื่น ให้ทำตามตัวเอง เพราะมันดูล้าหลัง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันกับความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้ว่า หนังไทยเรื่องนี้มันดีมากเลยนะ ฉันไม่อยากให้ทุกคนตัดสินอะไร เพราะเราทะเลาะกันเรื่องวัฒนธรรม ฉันคิดว่าฉันจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เพื่อศึกษาและความสนุกของมัน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมา เมเจอร์คงเป็นพวกเดียวกันกับคนไทย เพราะได้รับเงินไทยมาอย่างมากมาย เลยทำให้พวกเขาได้สร้างภาพปลอมเหล่านี้ขึ้นมา เพราะฉันคิดว่าคนกัมพูชานั้นไม่มีใครสนใจหนังเรื่องนี้ของไทยหรอก อย่ามาหลอกกันให้ง่ายเลย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆตรงนี้ว่า คนไทยนั้นดูถูกพวกเราตั้งหลายเรื่อง แต่ทำไมคนเหล่านี้ยังโง่ไปดูหนังของพวกเขาอีก ฉันไม่รู้จะอธิบายให้กับพวกเขาตาสว่างได้ยังไง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเพื่อนร่วมชาติ ที่แห่เข้าไปดูหนังไทยเรื่องหลานม่าตรงนี้ว่าจริงอยู่ที่มันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน แต่พวกเราชาวกัมพูชาอย่าลืมกันนะว่า พวกเขาเคยทำอะไรกับหนังกัมพูชาไว้ อย่างเรื่องแม่นุน ซึ่งทำให้พวกเราเสียหน้าและเสียเงินไม่น้อยเลย แล้วแบบนี้ยังพากันเข้าไปอุดหนุนหนังไทยกันอยู่อีกเหรอ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนไทยถึงยังดูถูกชาวกัมพูชาอยู่แบบนี้ เพราะมันมีพวกไร้สมองอยู่ในประเทศของเราไง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะเข้าไปดูหนังไทยเต็มโรงจริงๆ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ฉันกับครอบครัวของฉันจะไม่มีทางดูหนังไทยเรื่องนี้ เพราะถ้าต้องเสียเงินดูหนังสักเรื่องหนึ่งฉันคงดูหนังฝรั่ง เพราะมันคุ้มค่าเงินมากกว่า มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมายังคงต่อว่าเพื่อนร่วมชาติที่เข้าไปดูหนังไทยเรื่องนี้ว่า พวกนี้มีเงินอย่างเดียวแต่ไม่มีสมอง ไม่เห็นหรือว่าคนไทยดูถูกหนังกัมพูชาขนาดไหน ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำได้ โดยการไม่เข้าไปดูหนังกัมพูชาของเราเลย แตกต่างกับกัมพูชาที่พยายามจะแบนหนังไทย แต่ก็พากันเข้าไปดูเต็มโรงอยู่ดี ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยถ้อยคำที่รุนแรงต่อเพื่อนร่วมชาติที่เข้าไปดูหนังไทยตรงนี้ว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันมีเพื่อนร่วมชาติสมองหมาแบบนี้ ในใจอยากไปดักรอที่หน้าโรงหนัง แล้วด่าสั่งสอนสักหน่อยว่าทำไมถึงโง่ได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะเชื่อต่อภาพที่เห็นตรงนี้ว่า อย่าเพิ่งตกใจทุกคน ฉันคิดว่าไม่มีใครเข้าไปดูหนังไทยเรื่องนี้จริงๆหรอก มันเป็นการตลาดของโรงหนัง เพราะโรงหนังแห่งนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากคนไทย ซึ่งมันก็สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ง่าย หากคุณมีเงินจ่ายมากพอ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมา นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นแล้วว่าวัยรุ่นกัมพูชายังคงคลั่งไคล้ต่อสื่อไทยอยู่ ดังนั้นสื่อกัมพูชาหรือค่ายหนังกัมพูชาควรมีคุณภาพให้มากขึ้น มันจะทำให้ชาวกัมพูชาของเราสนับสนุนพวกคุณ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมา ฉันเคยไปดูหนังไทยเมื่อหลายปีก่อน มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับหนังกัมพูชาเลย แต่พวกเขาใช้เงินจำนวนมากในการจ้างอินฟลูเอนเซอร์และโฆษณา เพื่อทำให้หนังของพวกเขาน่าสนใจ และมันก็ง่ายต่อการเข้าชมอีกด้วย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อเรื่องนี้ว่า ฉันอยากรู้จริงๆเลยว่า ใครเป็นคนนำหนังเรื่องนี้เข้ามาฉายในกัมพูชา เขาไม่เห็นหรือว่าคนไทยดูถูกหนังกัมพูชาอย่างแม่นนขนาดไหน ทำไมถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ฉันบอกไว้แล้วว่าการแบนหนังไทย ทีวีไทย หรือสินค้าไทยมันไร้ประโยชน์ เพราะในกัมพูชายังมีกลุ่มคนที่ชอบความเป็นไทยอยู่ จึงทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆไป ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างตรงนี้ว่า ก่อนที่พวกคลั่งชาติจะบอกให้ลบหนังไทยเรื่องนี้ออกจากโรงหนังนั้น พวกคุณไปต่อต้านพวกที่ไลฟ์สดละครไทยผ่าน Facebook กันก่อน เพราะฉันเห็นคนกัมพูชาเข้าไปดูหลักหมื่นหลักแสนกันเลย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า คนไทยนั้นสามารถแบนหนังกัมพูชาได้ แต่คนกัมพูชาไม่สามารถแบนหนังไทยได้ อนาคตคงโดนไทยกลืนกินไปทั้งประเทศแน่ๆ น่าสงสารประเทศของฉันจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีพวกบ้าๆด่าคนอื่นอยู่แบบนี้ เพราะนั่นไม่ใช่เงินของพวกคุณที่จะบังคับใครได้ แต่ตลกยิ่งกว่าเมื่อฉันเข้าไปดูใน Facebook ของพวกเขาเหล่านั้น พวกนั้นพากันสนุกกับการท่องเที่ยวที่ประเทศไทย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า โอ้โห เต็มโรงหนังเลยเหรอ โชคดีที่ฉันสามารถจองตั๋วได้ทัน และมันก็เป็นที่นั่งที่เหมาะสมอีกด้วย แล้วเจอกันคืนนี้ หลานม่า และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชา เมื่อพวกเขาได้เห็นว่าหนังไทยอย่างเรื่องหลานม่า มีผู้ชมเข้าไปเต็มโรงหนังในการเข้าฉายวันแรกที่ประเทศกัมพูชา หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ Comment KJ Comment.